Hear the voice crying, roll hesitates. I don't know how to reach you. I just want you to stay with me. There's nothing more to ask for now. And why the broken days.
สวัสดีทุกท่านครับผมกลับมาพบกับผม EarkEmo นะครับกับเกม Amayado Bus Stop เข้าสู่ part ที่ 4 แล้วนะฮะ ก็จาก part ที่แล้วที่ผมมีข้อสงสัยกับเกมมากมาย ก็ขอบคุณคุณแกรี่บลูโรสนะฮะที่มาเม้น ในช่องคอมเมนต์เอาไว้ทำให้ผมรู้หลาย ๆ อย่างซึ่ง ยอมรับตามตรงว่าไม่ค่อยจะดีกับสุขภาพจิตผมเท่าไหร่ เพราะว่า heart เขาบอกว่าเกมยาว เกมนี้ยาวกว่าที่ผมคิดแล้วก็ heart fragment มีไม่ขาดไม่เกิน แต่มันเก็บได้เกือบหมดตั้งแต่ช่วงต้นๆเกมนี่คือยังไง อุ้ยตกใจ แล้วก็เห็นเขาบอกว่าตอนต่อไปเนี่ยจะให้ save ก่อนทำอะไร เพราะว่าเราจะวิ่งยาวนะฮะ ซึ่งโอเค การเข้าไปหาคนที่อยู่ในห้องน้ำเนี่ย เราต้องพังประตูเข้าไปฮะ ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกจะพังเข้าไปได้ยังไงจนกระทั่งมาสู่ที่ชั้น 2 Open close close open ซึ่งจากการที่เราไป เผือกกับห้องหลาย ๆ ห้องมา ผมเลยมั่นใจว่ามันคือห้องนี้แน่นอน ไม่มีพลาด แต่ถ้าพูดถึง ไอ้เรื่องชักโครกดังเองมาพูดถึงไอ้ชักโครกดังเอง ผมเคยเจอนะชักโครกดังเองเนี่ย คือผมอาศัยหอพักแล้ว ห้องของผมอะ ชักโครกของมันจะดังเองอยู่ตลอดเวลา
何かに使えそうだね。
ไม่ใช่ตลอดเวลา คืออย่างน้อยวันหนึ่งต้องดังหนึ่งครั้ง แรกๆผมหลอนมากนะ หลังๆชิน มันจะมีอะไรอยู่ก็ช่าง <laughs> คือแบบ เพื่อนผมมาห้องผมใหม่ๆก็กลัวๆทั้งนั้นโอเคกลับมาที่ตัวเกมกัน เราได้ pickaxe มาแล้วนะฮะ ซึ่ง save ไปก่อนดีกว่า เอาละ ตกใจเสียงพังประตู <laughs> ประตูพังละ นี่เธอมาทำอะไรที่นี่นะฮะ พี่ ฟุรุซาโตะซัง นี่รู้จักเธองั้นเหรอ ใช่ เราอยู่ห้องเดียวกันน่ะ นี่ขอบคุณเธอซะ เธอช่วยฉันตามหาแกหน่อยรู้ไหม ขอบคุณนะฟุรุซาโตะซัง แล้วก็ขอโทษที่แกล้งมาตลอดด้วยแล้วกัน ไม่ช่างมันก่อนเถอะ แหมต้องมีกระซิบ ไม่อยากให้พี่รู้ขนาดนั้นเชียว ถึงอย่างนั้นก็คือมาทำอะไรที่นี่ดึกขนาดนี้นะฮะ เอาเข้าจริงๆ หนูกับเพื่อนตั้งใจจะมาทดสอบความกล้ากันเน่ะ แต่ว่าเพื่อนหนูกลัวมากแล้วก็ เลยวิ่งหนีกลับบ้านไปก่อน หนูก็คิดว่าจะกลับบ้านเหมือนกัน แต่ว่า หนูโดนตามล่าโดยสัตว์ประหลาดแล้วก็มาซ่อนที่นี่น่ะ แม่กังวลใหญ่แล้วนะ ยังไงก็ตามเถอะ ฉันจะไปหาทางออกไว้ก่อนแล้วกัน เพราะงั้นสำหรับเธอเนี่ยซ่อนนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะ เอาละไปเถอะจินเซ ทำให้ดีที่สุดนะ โอเค จ้า และตอนอยู่โรงเรียนมึงอย่าแกล้งกูได้ละกูสัตว์เสี่ยงชีวิตให้มึงขนาดนี้ อะไรนะใครตรงนั้นเหรอ สิ่งนี้ฉันได้ยินที่สวนโอ้ เฮ้ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยว้าวว้าวว้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไม่มีที่หนีเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้20โอ้โหนี่แปลว่ากูต้องวิ่งหนีมึงให้ครบ30 วิแม่เจ้า คิดได้ไงเนี่ย นี่สินะวิ่งยาวโอ้โห7 6 5 4 3 3 2 1แทบลืมหายใจ โอเค คนตัวใหญ่นั่นหายไปแล้ว ตัวใหญ่นั่นใช่ คนที่โจมตีฉันปะเนี่ย ฮะ เพราะงั้น หรือว่าไอ้คนใหญ่นั่นจะเป็นคนที่อาคาเนะ โคโมโตะจัง เธอจะเป็นอะไรหรือเปล่านะ ฮะทำหน้ากังวลได้ขนาดนั้นเนี่ยคงจะรู้จักกันมานานแล้วสินะ ฉันก็รู้จักเธอได้ไม่นานหรอก เฮ้ เพิ่งไม่ได้ไม่นานเหรอนี่เธอเอาจริงปะเนี่ย แต่ว่าถึงแม้จะแป๊บเดียวก็เหอะเธอเป็นเพื่อนคนสำคัญฉันเลยละ ตามหาเธอให้ เจอเร็วๆจะดีกว่านะ โอเค ตอนนี้เราคงทำอะไรมากไม่ได้นอกจากว่าขึ้นไปที่ชั้นอื่นนะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้แต่ภาวนาว่าชั้น3จะเปิดทางให้เราแล้วเพราะว่าทางอื่นๆเราก็ไปกันเรียบร้อยแล้ว ก่อนไปชั้น3เราคงต้องมาที่นี่กันก่อน ยังไงก็ตามเถอะ เธอน่ะไปได้ดีกับน้องสาวฉันหรือเปล่า ทำไมเหรอ อ๋อก็ในฐานะพี่สาวนะ ก็อยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับน้องสาวตัวเองนะ นั่นสินะ ฉันก็เป็นเพื่อนที่ดีกับเขาแล้วนะ เธอแหละสดเอ๊ะทำไมเหรอ นี่เธอปกติเธอเคยเรียกเพื่อนว่าน้องสาวของพี่อย่างนั้นเหรอ เอาละจากนี้ใช้ภาษาเป็นทางการ ฉันไม่อนุญาตฉันไม่เข้าใจ ถ้าเกิดว่าเธอมัวแต่เกรงแล้วก็มัวแต่เป็นทางการเธอก็ไม่น่าจะเป็นเพื่อนกับใครได้ถูกไหม และนั่นก็จะหมายถึงน้องสาวฉันด้วยเหมือนกันเลยนะ อาคาเนะซัง เป็นเพื่อนกับฉันได้ปะ แน่นอนเอาละไปกันเถอะในเมื่อเราไม่มีเวลาที่จะมา โยกโยนแล้วนะ คือความจริงไม่ใช่แค่ว่าไม่อะไรหรอกมันแกล้งหนูเลยแหละคุณพี่แต่หนูเป็นคนดีเลยไม่อยากจะโอ้ รอยเลือดยังเยอะอยู่เลย ยังล็อกอยู่เหรอ ผมอยากรู้ว่าไอตัวที่มันนำพาเรามาที่นี่ต้องการอะไรจากเรา คือมันนำพาเรามาถึงชั้นบนด้วยนะ แล้วมันนำพาเรามาถึงตรงนี้แล้วมันไม่มีอะไรเนี่ยนะไอ้บ้า โอ้ยสำรวจที่อื่นต่อละ คือประตูมันก็ล็อกอยู่ไง เราก็ทำอะไรมากไม่ได้ถูกไหม ตุ๊กตายังขวางอยู่อีกเหรอ อีแม่ อันนี้คือรอยที่เราวิ่งหนีมาก่อนหน้านี้สินะ เดินระวังระวังดีกว่าแฮะ ใครทิ้งอุปกรณ์ไว้อย่างนี้เนี่ย Human Body Diagram นะจ๊ะ คือตอนนี้ผมงงว่า มันต้องการอะไรจากเรากันแน่ เดี๋ยวห้องมันเงียบไปไหม ไม่ผมความรู้สึก แบบมันเงียบมากนะเมื่อกี้ เงียบมาก เดี๋ยวไปที่ห้องนี้ก่อนผมงง คือมันนำพาเรามาที่ห้องนี้มันต้องมีอะไรสิ เนี่ย หนูนี่มันเก็บอะไรมาไว้ในปากมันนี่
ちょっとお借りします。
ยืมหน่อยนะ น้องใครก็ไม่รู้ ไอ้หนูนี่ ตอนแรกมึงไม่ปรากฏกระบาลมาให้กูเห็นเลยแล้ว แต่ ยืมแล้วมันจะได้คืนไหมเนี่ย ไอเทม เธอชื่ออะไร เธอชื่ออะไร เดี๋ยว กูออกก่อนไม่ได้เหรอ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นดีที่ว่าไม่ใส่ผิดแล้วกูตาย What is your name เซฟทันไหมเซฟก็ไกล ขี้เกียจอะ ดูเหมือนฉันจะใส่รหัสเข้าไปได้นะ What is your name กูชื่อจิโตเซะ แล้วมันใส่พอดีด้วยนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอา แล้วกูจะรู้ไหมนั่น แปลว่าในห้องสมุดนี้ต้องมี เงื่อนงำอะไรสักอย่าง อามามิยะชิซึกุไม่อามามิยะก็ชิซึกุนี่แหละ คือผมไม่รู้ว่า พอเขียนเป็นอังกฤษปุ๊บชื่อมันอยู่หน้าหรืออยู่หลัง ขอใช้ชิซึกุก่อนแล้วกัน เอ๊ะอยู่ไหนอ๋อนี่ Yes Unlock the door แล้วทำไมกูไม่เซฟก่อนเข้า กูนี่ง่าวจริงๆ นี่มันหนังสือพิมพ์เมื่อ 2-3 เดือนก่อนนี่ ในวันที่โหการอ่านข่าวเป็นอะไรที่อ่านยากมากนะแต่ถ้าเป็นข่าวนี้คงไม่น่ายากเท่าไหร่ วันที่ 20 เดือนมิถุนายนเด็กนักเรียนชายจาก อะไรอะ โรงเรียน จากโรงเรียนที่ 5 คือมันใช้ 65 โรงเรียนที่ 5 ของโรงเรียนอย่างเงี้ย คือแปล เป็นชื่อโรงเรียนหมดเลยยังง่ายกว่านะโรงเรียนที่ 5 ในโรงเรียนที่ 5 ได้เสียชีวิตไปในอุบัติเหตุทาง บนถนนแต่ว่า ตามที่ ชาวบ้านแถวนั้น ตามที่ชาวบ้านผู้เห็นเหตุการณ์ได้กล่าว เด็กนักเรียนชายคนนั้นเนี่ย ยังพบเห็นได้เมื่อวานนี้ก่อน รุ่งสาง ตามที่พยานเห็นเหตุการณ์ เขาถูกพบในเมืองที่ จุดรถโดยสาร ที่ไม่ได้ให้บริการแล้วก็คือ amayado พวกเขาพูดว่าเด็กนักเรียนชายคนนั้นเนี่ยขึ้นรถบัสคันนั้นไป แล้วสถานีรถบัสนั้นก็หายไป ซึ่งมีพยานหลายคนที่เห็นเหมือนกัน ตำรวจจึงเตรียมที่จะตรวจสอบเหตุการณ์ประหลาดนี้ ไม่ใช่ตรวจสอบคืองดเอาไว้ก่อน คือ พักเอาไว้ก่อนฮะเพราะว่าทำอะไรไม่ได้ นี้ต้องเรียกฮิมุโระมาช่วยถุย อันนี้20 ปีก่อนเลยเหรอ เมื่อวานนี้เหรอ เด็กนักเรียนหญิงจากโรงเรียน มัธยมที่3ในเมือง ได้ถูกพบว่าเสียเลือดจนเสียชีวิต ตามการชันสูตรของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เด็กนักเรียนหญิงคนนั้นถูกกลั่นแกล้งโดยนักเรียนคนอื่นในโรงเรียน แม้ว่าจะผ่านผู้เชี่ยวชาญก็ตาม เป็นที่เชื่ออย่างแรงว่า เชื่อกันอย่างหนักแน่นเชื่ออย่างหนักแน่นประมาณนี้ว่าไม่ใช่อุบัติเหตุแน่นอน แต่น่าจะเป็นการฆ่าตัวตายเพราะว่าการถูกกลั่นแกล้งแต่ยังไงก็ตาม 2-3 วันต่อมา อะไรอะ เด็กนักเรียน ได้เกิดอุบัติเหตุขึ้นกับเด็กหลายๆคนที่แกล้งเด็กผู้หญิงคนนั้นโดยถูกโจมตีด้วยเหยี่ยวขนาดใหญ่ ทุกๆคนมีเพียงแค่บาดเจ็บเล็กน้อย แต่ว่า อุบัติเหตุนี้ ยากที่จะเชื่อว่าเป็นเพียงแค่ ความบังเอิญ ซึ่ง ได้สร้างข่าวลือไปทั่วชุมชน เหยี่ยวที่โจมตีฉันก่อนหน้านี้นี่ ใช่ ไม่มีทางหรอกที่เหยี่ยวขนาดใหญ่ขนาดนั้นจะ มีตัวตนอยู่ในญี่ปุ่น และในขณะที่มันเข้ามาในโรงเรียนและมาโจมตีเราอย่างนั้นด้วยเนี่ยนะ และยิ่งไปกว่านั้นบทความเกี่ยวกับเหยี่ยวในหนังสือพิมพ์เมื่อ 20 ปีก่อน มันเป๊ะเกินไปที่จะเป็น เรื่องบังเอิญนะ มันต้องมีอะไรอยู่เบื้องหลังแน่นอน หรือว่าบางที ดินแดน local region ยังไงเหมือนกับว่าเป็นดินเป็นพื้นที่ พื้นเมืองอะไรอย่างเงี้ย local อะนะ จะมีความเกี่ยวข้องอะไรกับเหยี่ยว หรืออะไรอย่างนั้นในบางอย่างใช่ไหมล่ะ ถ้าอย่างนั้น ก็รีบไปสำรวจเจ้าพื้นที่นั่น ตอนนี้เลยเถอะเดี๋ยวสิ ตอนนี้เนี่ย มันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นที่จะค้นคว้าอะไรบางอย่างโดยไม่ต้องไป ที่นั่นโดยตรงหรอกนะ เธอไม่มีมือถือหรือไง เออจริงด้วย งั้นฉันจัดการเองอ่ะฮะ แบตหมดอ่ะเอ๊ะแต่ เฮ้อ ฉันคงต้องใช้คอมพิวเตอร์แทนเสียแล้วล่ะ ตอนนี้โรงเรียนมัธยมส่วนใหญ่ก็ควรจะมีแล้วล่ะนะ ยังไงก็ตาม ไปหาห้องคอมพิวเตอร์ก่อนเถอะ อ้าวแล้วกูจะไปอ่านซ้ำทำไม ขอโทษนะแปลติดๆขัดๆหน่อยมันเหมือนกับว่า ไม่รู้นะ มันมึนๆ แต่ถ้าห้องคอมพิวเตอร์มันมีอยู่แล้วล่ะ เอาเอกสารไปจากห้องนี้ถือว่าเป็นเรื่องผิดกฎ ไม่ใช่ผิดกฎคือมันห้ามอ่ะมันห้ามไว้ ทำไมห้องมันเงียบๆเฮ้อ ผมก็ไม่รู้นะทำไมผมแปลตะกุกตะกักมากเมื่อกี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน ตอนที่ผมน่าจะแปลได้โอเคเลยนะเพราะว่าบทความไม่ได้ยากอุ้ยใหญ่ เฮ้ย เฮ้ย กูต้องเริ่มตั้งแต่ตรงไหนอะ กูต้องเริ่มตั้งแต่ตรงไหนอะ เฮ้ย กูต้องเริ่มตั้งแต่โอ้ นี่คือเพิ่ง โอ้โห ผมตัดก่อนเลยอะ มันยาวครับมันยาว เอาละ ผมไปจัดการเรื่องหนังสือพิมพ์อะไรกลับมาอีกรอบหนึ่งนะฮะก็ <laughs> ขอโทษทีนะฮะแบบว่ามันหลงระเริงเล่นและเพลินถึงแม้ว่าจะข้องใจตัวเองแล้วเหรอว่าทำไมไม่เซฟสักทีเอาละเตรียมพร้อมยาย big girl 5 4 3 มันไม่ให้โอกาสผมแม้แต่กลับตัว กลับตัวยังไม่ทันอ่ะเอาดิ อะไรมันจะไวขนาดนั้นถูกพบในสภาพแหลกไม่มีชิ้นดีนี่กูทำจิโตเซตายไปกี่รอบแล้วเนี่ย เกมนี้อารามมันจะคล้ายๆ The Witch House ไปทุกที ปุ๊บ กูด่าเอาทัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดิ แล้วกูมาทางนี้ทำไม เฮ้ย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 ได้อยู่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 กูต้องชัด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 มันฉลาดกว่ากู แต่ไม่ เอ๊ะ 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 ได้ไงวะ เดี๋ยวดิ ได้ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมงงมากได้ไง โอ๊ยโอ๊ยจะ เอาละฮะเราจะมาลุยกันต่อนะฮะเราจะขึ้นไปชั้น2ให้ได้นะฮะอย่าเพิ่งตกใจอย่า ที่เดิม ไม่พ้นไม่เลิกกูต้องไปถึงไอ้ตู้ในห้องน้ำนั้นให้ได้ โอ้ยตายที่เดินสองรอบกูนี่กระบือได้ขนาดนี้เชียวหรือตึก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 เกือบอีกรอบเกือบอีกรอบ ห้องน้ำหญิง อ๊บ อย่านะ อุ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย ปลอดภัยยัง ลองไปที ดูเหมือนเจ้านั่นจะไปที่อื่นแล้วฮะ มันเคยเป็นคนมาก่อนแล้วด้วยหรือไงฮะ ตัวใหญ่ขนาดนั้น แล้วก็ It emotion คือผมไม่รู้ว่ามันเขาใช้ emotion ตัวนี้ในความหมายว่าอารมณ์หรือเปล่านะฮะผมไม่รู้ แต่พอผมแปลว่าอารมณ์แล้วมันขัดขัดที่ไม่รู้ ทั้งร่างกายใหญ่ตัวนั้นทั้งอารมณ์นั้น ฉันรู้สึกอีกไม่ได้เลยนอกจากความมุ่งร้ายอะ ยังไงก็ตามฉันกังวลกับโคบโตะจัง ฉันต้องไปหาเราต้องไปหาตัวเธอให้เร็วที่สุด ถ้ากูลงไปอีกรอบกูจะเจอมันไหมอะตรงนั้นไม่อยากใช้ขวดน้ำอย่างแรงเลยเขาบอก อ๋อมีหน้าล่ะ พื้นเป็นรูตรงนี้ นี่ไง ดูเหมือนจะล็อก ซึ่งเราก็ทำอะไรตรงนี้ไม่ได้ เมื่อกี้ตัวนี้โผล่มาจากตรงนี้แปลว่ามันน่าจะมีอะไรอีกหรือเปล่า
鍵だ。
กุญแจนี่ ว่าแล้วไง ผมคงจะเล่นยาวอีกนิดนึงนะฮะคือตอนนี้ติดลมอยู่ <laughs> กริก unlock the door ตกใจกับตุ๊กตาที่อยู่เบื้องหลังเมื่อกี้นี้ มีของมากมายเต็มไปหมดเบย ไม่ ไฟไม่เข้าไฟไม่เข้า ไฟไม่เข้า ความจริงก็รู้อยู่แล้วนะว่าตัวไหนไฟเข้าแต่ผมกังวล hard fragment ในเมื่อบอกว่ามีไม่ขาดไม่เกินผมละเสียวเสียว ไฟไม่เข้า ไฟไม่เข้าอ่ะตัวนี้แหละไฟเข้าแน่ เอาละทีนี้เราค้นหาอะไรได้แล้วนะ ความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับพื้นที่นี้กับเหยี่ยวงั้นเหรอ ไม่พบอะไรสักอย่างเลย หรืออาจเป็นแค่เรื่องบังเอิญ เจ้านี่ ในปีแรกของโชวะโอ้ยรำคาญเสียงเคาะคีย์บอร์ดหลั่นชิบเป่งเลยเว้ย จบสักที สถานที่นี้ ได้ทุกข์ทรมานจากการที่มีผลทางการเกษตรกรรมไม่ดี ทำให้เกิดความทรมานในเรื่องของ ความหิวอะ เขาเรียกอะไรความอดอยากความหิว ประมาณนี้ในตอนนั้น เป็นที่กล่าวลือกันว่า เหยี่ยวพูดได้ที่ใหญ่กว่ามนุษย์นั้น ได้มาหาหัวหน้าหมู่บ้าน ซึ่งเหยี่ยวตัวนั้นเนี่ยได้เสียสละเนื้อให้กับตัวเองให้กับหมู่บ้านเพื่อที่จะช่วยให้กับชาวบ้านเพื่อที่จะช่วยหมู่บ้าน ซึ่งเป็นที่กล่าวกันว่า หัวหน้าหมู่บ้านนั้นยอมรับข้อตกลง และเนื้อเหยี่ยวนั้นก็ได้ถูกมอบให้กับชาวบ้าน เพื่อช่วยเหลือจากความอดอยาก ซึ่งผลในตอนนั้น หมู่บ้านนั้นได้ถูกช่วยเหลือโดยเหยี่ยว และจากนั้นต้นมา เหยี่ยวนั้นก็จะถูกบูชาโดยชาวบ้าน โดยลูกหลานชาวบ้านเยี่ยงเทพเจ้า ฉันไม่รู้มาก่อนเลยเนี่ยว่ามันมีตำนานอย่างนี้ด้วย แต่ว่าแค่นี้เนี่ยแล้วไม่รู้หรอกนะว่า เรื่องพวกนี้มันเกี่ยวข้องกับเจ้าเหยี่ยวตัวนั้นยังไงอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดูเหมือนมันมีอีกนะ กระดูกของเหยี่ยวที่มาช่วยเมืองนี้ในวันที่มาช่วยเมืองนี้เอาไว้นั้น ถูกนำไปฝัง โดยชาวบ้านตามพิธีกรรม ซึ่งดินแดนนั้นถูกตั้งชื่อว่าทาคะโนะมุคุโระ ก็คือ The Hawk's Body เอ๊ะ มันใช้ศัพท์ที่ผมไม่รู้เหมือนกันแฮะเอาเถอะ ทากะโนะมุคุโระ ทากะแปลว่าเหยี่ยวงั้นเหรอส่วนมุคุโระแปลว่าร่างกาย เพราะว่ามันใช้ รูปของภาษาญี่ปุ่นมันจะคล้ายภาษาอังกฤษไงฮะ ถ้ามีอะไรสองตัวอยู่แล้วมีโนะขั้นกลางเนี่ย ตัวด้านหน้าจะเป็นเจ้าของส่วนด้านหลังคือของ นะฮะ วาตาชิโนะฮงอย่างเงี้ยหนังสือของผมอย่างเงี้ย วาตาชิโนะจะใช้ว่าฉันดิ ช่างเถอะและดูเหมือนกับว่าชื่อนั้นจะถูกใช้มาตั้งแต่สมัยโชวะกลาง อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนกับว่าชื่อนั้นจะ ฮะ เหลือไว้อยู่เพียงที่สถานีรถบัสเพียงที่เดียว เป็นที่กล่าวกันว่าบ่อยจังว่าไอ้คำนี้ ลูกหลานของหมู่บ้านนั้น ไปเยี่ยมที่ทาคาโนมุคุโระ แม้กระทั่งในตอนนี้และไปเพื่อสวดภาวนา ดูเหมือน ซึ่งเหมือนกับว่าพวกเขาเชื่อกันว่าเหยี่ยวตัวนั้นเนี่ย จะคอยปกป้องพวกเขาเหมือนกับวันนั้น ทาคาโนะมุคุโระเหรอ มันยังจะมีสถานีรถบัสแถวนั้นอีกเหรอ ฉันก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันแฮะ และยิ่งไปกว่านั้น ถ้าเกิดว่าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ เหยี่ยวในตอนนั้นแล้วทำไมมันถึงมาโจมตีฉันล่ะ เฮ้อ เธอมาทำอะไรที่นี่กันเนี่ย ใครกันเนี่ยเขาไม่ตกจัง เธอไปไหนมาเนี่ย ก็นะ ก็เมื่อตอนที่ฉันคิดว่าจะไปตามหาจิโตเซะ <sighs> เธอนี่พูดจาโหดร้ายจัง โทษทีนะ ฉันก็ตามหาเธอเหมือนกันเฮ้ยยังก็ตามเธอเจอเพื่อนเธอแล้วจริงๆไหม เอาละตอนนี้ก็หาทางหนีเอากันแล้วกัน จริงด้วยโคบโตจัง ทางเข้าโรงเรียนน่ะมันเปิดไม่ได้แล้วนะฉันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าโคบโตจังเธอรู้อะไรหรือเปล่า ฉันไม่รู้เพราะฉันก็ออกไปได้เหมือนกันแหละ ออกไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าฉันนี่เสียงมาจากชั้น3ที่ห้องดนตรีนะ เสียงจากห้องดนตรีงั้นเหรอ มีหนูเหรอ หรือใครคนอื่น อย่างก็ตาม ในเมื่อเราไม่มีทางอื่น ดูเหมือนว่ามันมีค่าพอที่เราจะไปตามหาที่ห้องดนตรีแล้วนะ New Party Member add yeah จบ part นี้ก่อนนะฮะ โอเค part ต่อไปเราจะไปลุยกันที่อะไรดี ที่ชั้น3นะฮะ คือแบบโหฟัดเหนื่อยนะ คือวิ่งหนีเหนื่อย เกมนี้วิ่งหนีเหนื่อย มันไม่เหนื่อยตอนวิ่งหนีไปชั้น2เลยหรอกมันวิ่งหนีตอนวิ่งหนีให้ครบ30นาทีนี่แหละ คือปกติเวลาเราวิ่งหนีเราจะวิ่งหนีให้จบเร็วที่สุดถูกไหมนี่คือเราต้องวิ่งหนีแบบยื้อเวลา ซึ่งไม่ใช่อะไรที่แบบ เคยเจอมาก่อนแล้วมันแบบเหนื่อยมาก นะฮะ part ต่อไปเดี๋ยวเราขึ้นชั้น3ไปที่ห้องดนตรี แล้วคงได้รู้แล้วกันโอเคสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ part หน้าฮะ
หยดฝนโปรยร่วงโรยดังน้ำตา ลมพัดพาเรื่องราวเปรียบดังลมหายใจ แขนขาฉันคงเป็นดังกิ่งก้านใบ มีรากไม้ตรึงร่างกายฉันเอาไว้ หากน้ำแข็งละลายลงไปเมื่อใด ตัวฉันเองจะลุกกลับมาเริ่มรักดอกไม้ ที่เธอให้ไว้ ยังคงอยู่กับฉันเหมือนเคยที่เดิม